เราสูญเสีย Semi carry ไปตัวเดียว
<chuckles>
เหี้ยไหม แล้วมึงวิ่งหนีโอ้โห
เอง
โอเคมึงก็ตายดิโอ้โหอะไรมึงเนี่ย
บน
ระวังนะเอิร์ธอยู่ข้างบนนะเว้ย
เอา
นั่นไง
โอ้
หมดแล้วจ้า
กูจะโดนอาตีไงไม่รู้
เขากำลัง warp ไปเขากำลัง warp ไป warp
โชคดีเพื่อน โอ้โห
ดีมาก
โหมันเด้งสู้ว่ะ
อัพ อัพทีกลับเร็วคุณอัพทีกลับ อัพเป็น
ถือว่าชนะไฟเสีย Semi carry ไป2ตัว เฮ้ยเหี้ย อย่ามาชิ่งกับฉัน
จึกผมจึก
ทำไมอัพตายได้ไงวะ
เอ้า
ไปต่อเพื่อนไง
โอ้ย
เฮ้ย
เออ ห่วง semi เอ้ยเจ็ดเจ็ด เอาพรใหญ่หน่อย
โอ้มันอยู่ที่กูละ
มันใหญ่ให้เห็นหน่อย
สวยเพื่อน
อ่าคุณก็
เหี้ย
นี่มันบทพระรอง
เจริญจริงๆเลย
เออ
บทตัวเปิด ทำดีมากคุณอัพ
โลได้เลยเนี่ยกลางคืนไม่ใช่เหรอ
แล้วมันออก
มี damage
item เหมาะกับบทมันมากเลย แบบ ออก item แบบ
ตัวล่อ
teamfight จะจัด
Finally Finally ก็ชนะสักที
อ๋อก็คือ คือเราต้องเปลี่ยนแผนการเล่นเหรอว่า